สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกันตอนเช้าๆนะครับ ก็ มีงานมาให้ชม เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ จะมาอัปเดตงานให้ชมกัน 3 เล่มนะครับ เป็นงานมีด <coughs> ปาลังนะครับ ของลูกค้าเป็นงานสั่งทำนะครับ เล่มนี้สเปค 8 นิ้วนะครับ พร้อมซองไคเด็ก เป็นมินิปาลังนะครับ พร้อม ล็อกเข็มขัดให้นะครับ ซองล็อกแน่นนะครับ มาดูตัวเล่มกัน ก็ถอดแบบนี้นะครับ ก็ดึงมา เพราะว่ามีดปาลังนี้เป็นมีดที่ สรีระของเขาจะโค้งมากในการทำซองก็จะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาในการ ใส่นะครับ ก็วิธีการใส่ก็ล็อกลงไปก็จะแน่นเลยนะครับ ออกแบบมาให้สวยงามลงตัวครับผม ตัวนี้ขนาดใบ 8 นิ้วนะครับ ด้ามประกบ full tang นะครับ ขนาดตัวใบนี้ 8 นิ้วนะครับ คอ 1.5 นิ้วด้าม 5.5 นิ้วนะครับ ขนาดกระชับมือนะครับกำลัง น่ารักน่าใช้ครับผม เปิดคมให้พร้อมใช้งานทุกเล่มนะครับ ปาลังนะครับ มาดูเล่มถัดมาครับผมก็จะเป็นมินิปาลังเหมือนกันนะครับ ขนาดใบ 9 นิ้วพร้อมซองไคเด็กครับผม เล่มนี้จะเป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ ทิ้งผิวไฟ สันหนาๆ7 มิลครับผม ขนาดใบนี่8.5 นิ้วครับผม ด้าม จับกระชับมือครับผม น้ำหนักดีมากครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ ใครชอบแบบ งานดิบๆก็จะประมาณนี้นะครับ สองเล่มครับผมขาวแดงครับผมเอ้ยแดงดำครับ ดำแดงดำครับ แล้วแต่ชอบนะครับ มาดูอีกเล่มครับก็จะเป็นงานมีดปาลังขนาดมาตรฐานนะครับ ขนาดมาตรฐานที่ ใช้งานได้ตามปกติครับงานอเนกประสงค์งานหนักงานเบาก็ แนะนำเป็นเล่มใหญ่เลยนะครับพร้อมซองไคเด็ก เล่มนี้ขนาดใบ 9 นิ้วครับ คอ 2 นิ้วด้าม 5.5 ครับผม สันหนา 6 มิล เล่มนี้นะครับ ใช้งานหนักๆลุยๆก็ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ราคาพร้อมซองไข่เด็กอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนะครับ จะวางลิงก์ เฟซบุ๊กวัดเมืองย่า แล้วก็วางลิงก์เพจซองหนัง DIY by ช่างวัดเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครต้องการสั่งมีดหรือว่าสั่งซองหนังซองไข่เด็กก็ สามารถทักข้อความมาได้ 2 ช่องทางนะครับ เพราะว่าไลน์ช่วงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาครับ แอดเพื่อนยากมากครับ ก็ ติดต่อทาง Facebook หรือไม่ก็ทางเพจ ซองหนังนะครับ จะสะดวกมากกว่า สำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับ ก็ แวะเวียนมาอัปเดตงานของลูกค้าให้ชมกันนะครับ เล่มนี้ก็จะส่งให้ลูกค้าวันนี้แล้วครับ ก็หากไม่เป็นการรบกวนก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้มีงานสวยๆออกมาให้ได้รับชมกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ